วันนี้ก็เหมือนกันหากเรามีความปรารถนา ในทางที่ถูกต้อง และปิติยินดีในพระเจ้าพระคัมภีร์สัญญาพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จริงๆผมชวนเราคิดดู คริสเตียนแท้ หากสมมุติว่า เขาเนี่ยสามารถไปสวรรค์ได้โดยไม่ต้องดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเขาสามารถไปสวรรค์ได้หากเขายังคงดำเนินชีวิตในความชั่วร้ายไม่ต้องกลับใจจากบาปเขายังคงทำสิ่งชั่วร้ายแต่ในสุดเขาก็ยังไปสวรรค์ได้ สมมุติคริสเตียนแท้มีอย่างนี้นะครับทำบาปได้เต็มที่ก็ยังไปสวรรค์ได้อยู่ดี ถึงกระนั้นเขาจะไม่เลือกทำเช่นนั้น เพราะว่านั้นไม่ใช่ความชอบของเขาคริสเตียนแท้ชอบทำบาปไหมไม่ชอบไม่ชอบแล้วทำไหมบางทีเผลอไปทำ <laughs> แต่ว่าไม่ชอบ ชอบทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะว่าเมื่อคริสเตียนแท้ทำบาปเขาจะไม่มีความสุขเลย พวกท่านคงเข้าใจดี คนในโลกนี้พอทำบาปเขารู้สึกมีความสุขแต่เราผู้อยู่ในพระเจ้าเมื่อทำบาปเราเหมือนอยู่ในนรกเลยเนาะมันไม่มีความสุขมันไม่มีความสุข ขณะ ที่อยู่ในโลกนี้เมื่อเมื่อคริสเตียนแท้ดำเนินชีวิตในทางชั่วร้ายในทางบาปมันก็เผลอกันได้มันโดนล่อลวงแต่มันทำไปแบบมันไม่มีความสุขอะ เพราะว่าไม่ใช่ความชอบของเขาความปรารถนาก็คือการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ถึงแม้เขารู้ตัวว่าเขาจะไม่ถูกลงโทษหากเขากระทำเช่นนั้น เขาก็ก็จะทนไม่ได้อยู่ดีที่จะทำเดินในทางบาปเพราะมันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งของเขามันไม่ใช่ความสุข